ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดกับข้าวอีกครับ มื้อนี้ผมว่าสิแกงหน่อไม้ครับ เป็นหน่อไม้ดอง แต่ว่าผมสิแกงก็มี เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่ครับ ส่วนวัตถุดิบครับที่เตรียมไว้ ผมก็มีพริก ผมใส่พริกแห้งครับ กับไอ้หัวหอมห้าหกหัวครับ ผมใส่พริกแห้ง แล้วก็มีเห็ดเฟืองหรือเห็ดฟางนะครับ ผ่าไว้แล้ว ผมสิใส่หมูครับ หมูผมก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นผักอีตู่ครับ ผมเด็ดไว้แล้ว น้ำผมหาซื้อเป็นอันนี้บ่ได้ครับ ก็เลยเอาเป็นถุงมาครับ มันมีแต่เป็นถุงครับ อันนี้ข้าวเบื่อครับ ตำข้าวเบื่อไว้ เห็นบ่ครับพี่น้อง ข้าวเบื่อผมก็แต่เป็นข้าวเหนียวด้วยครับ มันใส่เป็นข้าวเหนียว อันนี้ผมมาเฮ็ดเป็นลูกโดดครับ แต่มื้อนี้ผมสิใส่ผักขะแยงพร้อมครับ นี่ผมสิลองเบิ่งครับ ว่ารสชาติมันสิออกมาเป็นแบบใด ผมก็บ่เคยใส่หรอกครับ แต่ผมสิลองเบิ่งครับ ตอนนี้ผมยังต้มหน่อไม้อยู่ครับ หน่อไม้เป็นหน่อไม้ส้มนะ แต่ว่าผมมาต้มแล้วผมสิล้างอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ หน่อไม้ผมต้มเรียบร้อยหมดแล้วครับ ผมล้างเรียบร้อยแล้วครับ นี่ผมก็สิมาตำข้าวเบื่อก่อนครับ ข้าวเบื่อก็คือใส่ข้าวที่ผมแช่น้ำไว้นะครับ กับพริกแห้งที่ว่าผมเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิตำพร้อมกันเลยครับ ผมเอาน้ำย่านางต้มไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นเตาเลยครับ แกะก่อนเลยครับพี่น้อง น้ำก็สิประมาณนี้ครับ หอมอยู่ครับ ก็ขอบคุณสำหรับที่หน่อไม้เพิ่นเอามาให้ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ เพิ่นฝากหน่อไม้มาให้ ก็เอามาให้โดนแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดกิน ผมก็เอาแช่ไว้ในตู้เย็นครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับไอ้หน่อไม้นะครับ ที่ว่าผมเอามาเฮ็ดคลิปมื้อนี้ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวผมสิตั้งเตาก่อนครับ มื้อนี้ข้างนอกฝนตกนะครับพี่น้อง ก็เลยเอามาตั้งหม้อในห้อง ปกติสิตั้งระเบียงครับ มื้อนี้ฝนตกครับ ข้างนอกฝนตก ก็เดี๋ยวก็แฮง เดี๋ยวก็ค่อยครับ ตกหมดมื้อเลยครับมื้อนี้ ก็เลยได้เฮ็ดในห้อง คงสิบ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมสิตำข้าวเบื่อเลยครับเนี่ย ผมก็เทน้ำออกแล้ว มันสิได้ประมาณนี้ครับ ผมใส่ลงไปเลยครับ กับพริกแห้งครับ ใส่หลายนะ เผ็ดหลายนะครับ แล้วก็เกลือครับ มันสิใส่พร้อมกันเลยครับ ให้มันตำง่ายครับ สักพักเราก็สิแหลก ก็สิใส่หัวหอมไปเลยครับ เพราะว่าสิตำหัวหอมให้มันแหลกพอส่ำหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ นี่เบิ่งก็สิประมาณนี้ครับ ข้าวเบื่อนี่ นี่เป็นข้าวเบื่อเลยครับ อ๋อ ฮ้อนแล้วครับ เดือดแล้ว เดี๋ยวผมสิใส่ข้าวเบื่อเลยครับ ใส่ ข้าวเบื่อนี่ต้องคนนะครับ คันบ่ซั้นมันสิติดก้นหม้อครับ ต้องคนก่อนสักพักครับ บ่ซั้นข้าวเบื่อมันสิติดก้นหม้อ จั่งซั้นมันสิเฮ็ดให้ก้นหม้อไหม้ได้เด้อครับ เดี๋ยวผมสิคน พอให้มันเดือด บ่ให้มันติดก้นหม้อ แล้วก็สิเอาหน่อไม้ใส่เลยครับ น้ำเดือดแฮงแล้วครับ เดี๋ยวผมสิใส่หน่อไม้ไปเลยครับ นี่หน่อไม้ผมไปต้มมาหว่างหั้น ผมสิใส่ไปเลยครับ ตอนนี้ผมใส่หน่อไม้ไปแล้วนะครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้เลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาหมูลงไปเลยครับ หมูนะครับ ใส่หมูลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่เห็ดเฟืองเข้าไปเลยครับ เห็ดฟางนี่แหละครับ ใส่เลยครับ ต้องจมมันลงสักหน่อยนะครับ ขั้นตอนนี้ผมสิปรุงเลยครับ ก็สิมีน้ำปลาครับ ใส่เลยครับ ผงชูรสด้วยครับ ขาดบ่ได้นะครับ น้ำปลาแดกครับ ส่วนของปรุงก็มีส่ำนี้นะครับ สามอย่างนี่แหละครับ น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาแดกนะครับ เดี๋ยวรอเดือดจักหน่อยค่อยมาชิมกันครับ ผมสิลองชิมเบิ่งนะครับ น่าสิได้ที่แล้วครับ โอเคเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมเบิ่ง รสชาติโอเคครับพี่น้อง มันสิออกหวานๆ เห็ดจักหน่อย แล้วก็รสชาติกลมกล่อมกับน้ำปลาแดกครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมสิปรุงเลยครับ จะมีผักที่ว่าเตรียมไว้นะครับ มีผักขะแยงใส่ลงไปเลยครับ กับผักอีตู่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ลูกโดด ใส่เลยครับ รสชาติหอมเลยครับพี่น้อง ใส่อันนี้ลงไปหอมเลยครับ เดี๋ยวผมสิชิมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่ารสชาติมันสิออก โอเคเลยครับ ผมสิให้เบิ่งหน้าตาเด้อครับ พี่น้องเนี่ย ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับ น่ากินบ่ครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าเสร็จแล้วครับ ครับ เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ รสชาติแซ่บอยู่ครับพี่น้อง ก็บ่แม่นสูตร นี่เป็นสูตรผมเองครับ ผมมีหยังผมก็ใส่ไปเลยครับ ผมบ่ได้เบิ่งผู้ใดดอกครับ นี่คือสูตรผมเองครับ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดกินก็เฮ็ดได้นะครับ แซ่บอยู่เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมขอฝากไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับช่องของผม ช่องยูทูบเบอร์ ก็คือยูทูบนี่แหละครับ ยูทูบเบอร์ ผมเปิดช่องใหม่ ก็ช่องบ่าวพิศ เดี๋ยวผมสิขึ้นไว้หม่องนี้แหละครับ ก็เป็นช่องใหม่ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเพื่อต่อไปในอนาคตเนาะครับพี่น้อง อาจสิมีอิหยังดีๆ อีกก็มีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณครับสำหรับคนที่เบิ่งจนจบคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ